ค่ะขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะท่านสุมิตราศรีสมบัติค่ะดร.พันศิริกุลนาถสิริค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย
ค่ะเรียนเชิญนะคะสำหรับในส่วนของพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติค่ะสามารถที่จะรับโคมที่บริเวณด้านหลังได้เลยนะคะจังหวัดสุโขทัยได้จัดเตรียมไว้สำหรับทุกๆท่านทีเดียวค่ะ ตอนที่ 6 สุโขทัยท่านผู้ราชการธีรพงศ์พิษณุพงศ์นะคะและท่านผู้ กำกับการสถานีตำรวจภูธรตำบลเมืองเก่าค่ะพันตำรวจเอกธีรทีพทองอร่ามกิติโชติก็จะได้ร่วมปล่อยโคมลอยเป็นพุทธบูชาด้านบนเวทีพร้อมกับผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแห่งนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งท่านผู้มีเกียรติสามารถรับโคมลอยได้ด้านหลังนะคะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมๆกันนะคะในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะคะและเมืองสุโขทัยก็เป็นเมืองต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนาด้วยนะคะดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เราร่วมกระทำพิธีถวายเป็นพุทธบูชาร่วมกันในค่ำคืนของการแถลงข่าวค่ะ
ค่ะเชื่อว่าภาพท้องฟ้าสีได้ประทับใจในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแห่งนี้ค่ะแล้วอีกหนึ่งความประทับใจนะคะก็คือการแสดง mini light and sound ที่บริเวณวัดสระศรีค่ะ
ค่ะก็หวังใจว่านะในส่วนของการแถลงข่าวปีท่องเที่ยวสุโขทัยรุ่งอรุณแห่งความสุขของเราในวันนี้นะคะก็คงจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านค่ะจากสื่อส่วนกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็บางส่วนจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สื่อมวลชนท้องถิ่นของสุโขทัยเราช่วยกันบอกเล่าเรื่องราวดีๆของสุโขทัยนะคะเพื่อต้อนรับนะปีทองปีท่องเที่ยวนะคะปีนี้และปีหน้าและตลอดไปด้วยนะคะ
ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยท่านสุมิตราไทยทั่วประเทศและก็ทั่วโลกด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเราคงจะได้ส่งทุกท่านนะขึ้นรถรางนะชมความสวยงามของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะเป็นความประทับใจไม่รู้ลืมและถ้ามีโอกาสนะก็อย่าลืมนะแวะมาเยือนสุโขทัยเราได้อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เชิญชวนและก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะชวนเที่ยวสุโขทัยในทุกเดือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเดือนหน้านะคะปีใหม่ไทยนะเดือนเมษายนในกิจกรรมหลากหลายก็คงจะได้พบกันอีกนะในส่วนของพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านทีเดียวค่ะ
ต่อจากการที่ท่านได้รับชมโบราณสถานยามค่ำคืนจากการที่เราจะได้ light up สำหรับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วนะคะก็ท่านก็จะได้แวะชมการแสดง mini light and sound ที่บริเวณวัดสระศรีค่ะเมื่อชมการแสดงแสงเสียงเสร็จแล้วนะคะก็จะมีรถรางบริการทุกท่านนะคะนำทุกท่านกลับมา ที่บริเวณหน้าวัดมหาธาตุแห่งนี้นะคะ
คงต้องขออนุญาตงดใช้เสียงสักครู่หนึ่ง
คนไหนคนไหน ไม่เป็นไรครับ ทางคิวยาวๆ นี่ไงฝรั่ง
Okay, you can. <laughs> Ah.
ขึ้นได้เลยครับขึ้นได้เลยครับ
อ้าว
ได้ยัง
ไปยัง
1 2 3 4.
เฮ้ย พี่โรจน์ระวัง
เบียร์ เบียร์ เบียร์